เปิดกระสอบครับ ยีน skinny นะครับ มาดูซิว่าผ้าจะสวยไหมเอ่ย ตากระต่าย เชือบนี่ ดูสิเป็นยังไง ลองดูซิเอ่ย โอเคไหม
อืม โอเคอยู่นะ
ยีนยืด สีเข้มดีนะ มีไซส์คนโตด้วย มีกี่ตัวเนาะ โอ้ สภาพก็โอเคนะ แต่ยังดูไม่หมด ขายได้ โอ้ขายได้เนี่ย เนี่ย
อืม
ลูกแรกเลยเนี่ย เนาะ ลูกแรกทดสอบขายยีนกางเกงยีน ขอนั่งหน่อย เออ ขอนั่งหน่อยนะเมื่อยอ่ะสีเข้มดิ
โอเคนะ
โอเคนะ
ไซส์แบบไซส์กลางๆเลยเนาะ
อืมยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
สามสิบสามสอง
อืม
มันยืดเนี่ย มันไซส์ M ไซส์ L เนาะ
เนี่ยสีโอเคอยู่นะ
เออมา นี่เออมาดมา อืม
เนี่ยนะ
อืม
โอเคอยู่นะ ก็ต้องมา แยกหัวแยกหางแยกกลาง
แต่สีโอเคเลยนะ
สีได้สีได้
เข้ม
สีได้ เออสีเข้มนะ
ไซส์ดีด้วย
อืม เออ ขอให้ได้ทุกอย่างนี้ทุกตัวนะโอเคเนาะ
อืม
มีเสื้อยืดปนด้วยเหรอไม่ใช่แล้วก็เสื้อยืด อุ้ยนี่เห็นไหมเนี่ย
อืมอ่าไซส์อย่างเงี้ยไซส์ใหญ่ก็มี
โอ้ย เออเนี่ย
อืมเข้มดีนะ
เฮ้ย Dockers ใช่ไหม เฮ้ยไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ นาวี โอนาวี
ใช่ไหม
อืมตัวนี้เข้มนะสวยเลย
นี่โอ้ตัวนี้แล้วเนี่ยสวยจัดนี่ สวยเลย
โอเคนะสีเข้ม
โอเคโอ้ยงานป้ายดูป้ายยังไม่หลุดเลย
อืม
นี่
อืมอืมอืม
โอ้โหป้ายอะไรตั้งหนานี่เต็มหมดโอ้โหจะป้ายไปถึงไหน อะไรนะ
โอ้ใหม่กิ๊บเลยอ่ะ
อืม เออไล่
โอ้สีสดดีจัง โอ้มีสีสีของเด็ก
คลาสสิกมาให้อย่างเงี้ยโอเคนะ
ๆโอ้ดูเข้มเหมือนกันนะ
เอออย่างเงี้ยน่าไปต่อได้อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเราต้องเป็นลูกค้ากันอีกหนานะจ๊ะนะจ๊ะ ไม่ใช่เปิดมาซากมาให้อย่างเงี้ยโอ้โห American Eagle เนี่ย
เปื้อน
เออเห็นไหม สีเข้มก็มีเปื้อนบ้างเจอเปื้อนหนึ่งตัว
อืมเข้ม
งานมือสองต้องมีเปื้อน
อืม
มีเปื้อนบ้าง ธรรมดา
อืมสีเข้มดีจังเลย เนาะ
ใช่
แบบเข้มแบบนั่นเลยนะ
เข้มปัดเลย
อืม แฟชั่นด้วย โอเคเลยแหละ
เป็นไงแจ่มไหม
อืมตัวนี้สวยอ่ะ
ถูกใจ
เออ
ถูกใจเลยอ่ะ
โอ้โห จ้าบเลย อืมเข้มเนาะ
ใช่
โอ้สวยว่าพ่อใหม่
เอานี่ใส่ยิบเท่าไหร่เนี่ย
ไซส์เล็ก
ยิบห้าไม่ใช่สามเอ็ด มันยืดอะเนาะ
ผ้ามันยืด
นึกว่าของเด็กอันนี้ไม่ใช่โอ้ยนี่ใหม่เลยอะ โอ้ยเค้กใหม่ๆเลยอะ เนี่ยดูดิ
อืม
เนี่ย สวยจัดเลยอะโอเคอะนะ
อืม เอก
เนี่ยทำกำไรได้เนี่ยร้อยเก้าเก้าเนี่ย
อืม
บางตัวมันยังใหม่อยู่สองร้อยห้าสิบ
เอกโทรมา
ยังไม่ต้องรับยังไม่ต้องรับเราอัดวิดีโออยู่ สายเข้าอย่าเพิ่งรับนะจ๊ะนะจ๊ะ
อืมแบบเข้มเหมือนเลยพอเอ้ย
เนาะ
โอ้โห
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพักก็แป๊บนึง อ่า มา รอ สีสดนะ
สดสดสด
สดถูกใจโชคดีนะลูกเนี้ยโอ้
สีเข้ม
เนี่ยเห็นไหม เกงอ่ะ
เออ
นี่
เกงสกินนี่
ใหม่ๆเลย
เกงยืดทั้งนั้นยืด
ดวงดีหน่อยเนี่ยโอ้ ลูกนี้เรา เราทำกันได้เนี่ย เนี่ย
เป็นผ้ายืดไง
อืม
สกินนี่
เกงยีน
อืมสีเข้มปึ๊ดนะใหม่เนี่ย
บ่า
เราหมดสิทธิ์ ไม่มีพวกผู้ชายเลยมีแต่ของผู้หญิง เออ
แต่ผู้ชายที่เขาชอบใส่ขาเดฟใส่ได้นะความยืด
เออเนี่ยได้เนี่ย ได้แล้วเอกเนาะสียังไงเนาะ
อืมสียังใหม่อยู่เลย
สีมันเข้ม
ตัวเท่าไหร่ขาย
ยังยังไม่รู้เลยยังไม่รู้จะขายยังไงกันเลยเนี่ยลองเอามาดูเนี่ย ลองดูก่อน น่าจะร้อยแปดสิบ
อืม
ตัวละร้อยอะไรเงี้ยตัวไหนใหม่ก็เราก็ขายไป เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม เนี่ยนะ
ดูใหม่ใหม่กิ๊บเลย
เก็บเลยเนี่ยเออ สุดเลย
เกงใหม่
ยังไม่เจอเสียนะ เออเจอเสียไปตัวหนึ่งเพื่อนนิดเดียว นี่ โอ้ยสวยอะ
เกงผ้าแบบนี้ขายง่ายมันยืดไง
อืม
แม้ผ้าอย่างเงี้ยถ้าเป็นของผู้ชายนะแจ่มเลยเนี่ยเนาะ เนี่ยเขาเรียกผ้าอะไรนะ
เอาผู้ชายใส่ได้นะเนี่ยพูดถึงว่า
ใช่ไหม เหรอ
มันยืด
ขาเดฟเหรอ
เออใช่ผู้ชายบางคนก็ใส่เด็ก
เพื่อนสอง
ขาว สีม่วง
อันนี้สีอะไร
สีม่วง
เนี่ยทำไมตาฉันมองเป็นสีฟ้าปะ เนี่ย โอ้ยใหม่ใหม่เลย ไม่เก้เขาเขาโอเคอะ ใหม่
มีทั้งเอวต่ำเอวสูงหมด โอ้ยเยอะนะเนี่ยตัวมันไม่ใหญ่ เลยเยอะ
ได้ร้อยกว่าแล้วมั้งได้ไหมถึงไหมน่าจะถึงนะ
อืมได้ได้แต่ไซส์มันไม่ค่อยใหญ่แต่ว่า เอวสามสิบใส่ได้นะเพราะว่ามันยืด
สวยดี
อืม
กัมพูชาอย่างชอบเลยนะ ใส่กัน
ผู้ชายใส่ไหม
ใส่ได้ทรงแบบว่าเนี่ย ไม่ใช่เอวสูงแบบนั้น แต่ตัวเล็กเยอะนะวัยรุ่นน่ะ
รุ่นเลยนะ
นะเปิดไว้
มันไม่เละ
นี่กางเกงอะไรกางเกงอะไรกางเกงยีนเหรอ
เกงยีน skinny
อ๋อกางเกงยีน skinny บางๆใช่ไหม
ไม่บาง มันเป็นยีนนี่แหละ แต่ว่าที่
อ๋อ
skinny หมายความมันยืด
อ๋อยืดอ๋อ
อืมผ้ายืด
เออใช่ยีนแบบยืดเออ
ยืดทุกตัว แต่ผ้าใหม่เนี่ย โอเค
เออใช้ได้ใช้ได้ อย่างเงี้ย อ่ะกางเกงยีนงานดีๆเลยสีแจ่มๆ
โอ้
เออ
ย นี่ก็เต็มไปดูรถบรรทุกเจ้าของมันก็ได้เนาะ
เออ ไองานก็ส่งมาให้ผิดรอแพ็คคืนอยู่
เหรอ
เออ
อันไหนแพ็คคืนนะลุง
กระสอบปุ๋ยอ่ะ เอองานสวยๆนั่นแหละ
โอ้ยนะ โอ้มะพร้าวอ๋อนั่นเสื้อโปโล
เจอโปโลที่บอกกันแหละ
เออสวย
พอขายได้อยู่
เหรอ
สามห้าสามตัวร้อยอะไรจัดไป ทั้งหางก็ อ้าวนี่แหละครับทุกคนนะครับ งานนี้สวย งานสวยๆเลย
ใช้แม่ค้างั้น
โอ้สายแม่ค้าเหรอ
ใช้แม่ค้างั้น
โอ้ย เอา
สีมันเข้มเลย
สีเข้มดิ
ลมตัวใหญ่
สีเข้มเข้มเลย
เดี๋ยวอีกไม่นานผมว่า บ้านผมน่าเป็นน่าจะเป็นแบบนี้แหละ น่าจะเต็มตู้
ใช่ถูกต้องแล้ว อาชีพขายผ้าต้องเป็นอย่างนั้นแหละ
น่าจะ น่าจะเยอะๆแบบนี้แหละพวกสกอตนั่นก็กองใหญ่แล้ว
<laughs> ผ้าต้อง
สกอต
ก็ต้องขายผ้าต้องทำใจนะครับมันถึงก็ต้องมี
อืม
เหลืออยู่กับเราด้วยแต่เราจะจัดการสิ่งที่เหลือทำยังไงกองเต็มหมดอ่ะ ก็
นะเดี๋ยวมันได้กำไรมันก็
มันมันก็เป็นมูลค่าอยู่กับเราแหละ
เหลือเออใช่เอาไปขายก็ได้ตังค์แล้ว
ใช่ขายก็ได้ตังค์
เนี่ยข้างขวาเนี่ยเต็มเลยเนี่ย
ไม่มีเสีย เต็มเลย
วันไหนเยอะๆอย่าไปเลี้ยงไก่มัน
<laughs> เนี่ย เดี๋ยวพวกนี้มันก็ต้องเหลืออยู่กับเรา เดี๋ยวก็ต้องเหลือ เหลือก็ ไป หาของขาย ตลาดอื่นไป อ๋อตัวนี้เปื้อนอะไรอ่ะ
สีเปล่า
โอ้ทำมางั้นมั้ง
เหรอ
พวกพวกฝรั่งก็ชอบทำอะไรมาแปลกๆนี่สวย
เอออันนี้บ้างสวยดี
โอ้โหตัวนี้ใหม่จังเลยเนี่ย เนี่ย เกงใหม่อะ
อืม
เนี่ยขอให้เจอกันอย่างนี้ทุกลูกนะ โอ้ยพระเจ้าโอ้ยอันนี้งานป้ายเลยนี่ดูกระดุม
อืมอันนี้ใหม่ อันยังไม่ได้นั่นเลย
อืม
สามสอง
อาริโซนา
ไซส์สามสองเลยเนี่ย
แต่ว่ามันไม่มีงานแบรนด์หรอกนะแบบแบรนด์ที่เราดังๆอะไรพวกพวกลีพวกอะไรยังไม่ไม่มี เพราะว่าอาจมันอาจจะเป็น งานแฟชั่นเขาเนาะใช่ไหม
skinny
อย่างนี้เขาเรียกแฟชั่นป่ะ ไม่ใช่
skinny กางเกงที่ผู้หญิงก็ชอบใส่กันเนี่ย
อืม
เวลาใส่แล้วมันจะเข้ารูปเข้าร่าง
อืมถ่าย
มันยืดเวลาใส่สบาย
รัดขา
พอดีได้เสื้อยีนกางเกงยีนด้วยไง
เออ
อืม
พ่อแก๊ปเลย
อ๋อ ใกล้หมดแล้วครับ ใกล้หมดแล้วไม่มีเสียครับอืม
ใช้ได้
เปื้อนอยู่สองตัวมั้งซักออก
ใช่ได้ อ่า
โอ้แต่สภาพดีดีอยู่เนาะ ภาพดีหมด
เออนี่สวยดีนะ
โอ้ส่วนนี้ก็สวยนะเนี่ยสีเนี่ย
นี่นะ
อืมใหม่เนี่ยใหม่กิ๊บเลยอ่ะ
โอ้โหตัวนี้สุดจัด โอเคขอบคุณครับช่องรุ่งนะครับฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีอะไรใหม่ๆมาลงให้ดูนะครับผมสวัสดีครับ